ดีค่ะหลังจากที่กระแสเรตติ้งแม่เบี้ยออกไปก็ภูมิใจมาก ภูมิใจแทนนักแสดงทุกคนแทนพี่เอแทนทีมงานนะคะ แล้วก็กำลังจะเปิดละครอีกสองเรื่องนะ ก็กำลังเตรียมตัวอยู่ fitting เพลิงกินรีกับเอ่อถ่ายหมอลำซัมเมอร์ค่ะ
ตกใจนึกว่าจะเปิดตัวแฟน
แฟนก็มีจ้า
ยังยังยังเป็นคนดีคนเดิมอยู่คนเดิมไหมคะ
ไม่ใช่พลอยค่ะพลอยนี่โมเลิกเป็นเป็นปีแล้ว
อ๋อ
กับพลอยโมเลิกตอนก่อนที่จะโควิด แล้วก็ออกงานอีเวนต์ไม่ได้ เพราะว่าครั้งสุดท้ายที่โมพูดไปคือโมละหองละแหงกันใช่ไหมคะ
ใช่
หลังจากนั้นมันเป็นการพูดคุยกันสองคนแล้วก็เลิกกันเงียบๆโมก็ไม่ได้อะไร แล้วก็ยังเป็นเพื่อนกันและเปิดร้านอาหารด้วยกันก็คือเนื้อแอนเนย ซึ่งเราคุยกันแล้วว่าการเป็นเพื่อนของเราอ่ะทำธุรกิจได้ใช่ไหม ถ้าทำได้ก็โอเค ต่างคนต่างแยกแยะได้ก็โอเค เราก็บอกเขาว่าเราก็ก็ก็มีใหม่เหมือนกันแต่ว่า แต่ว่าโมคบคนนี้หลังจากสองเดือนไปแล้วที่โมเลิกกับพลอยคนนี้ถึงจะเข้ามา
อ๋อไม่ได้ซ้อนเซิร์นอะไร
ไม่มีค่ะ ไม่มีไม่มีซ้อน
แล้วมีโอกาสได้เจอกันพร้อมหน้าสามคนอะไรอย่างเงี้ยปฏิกิริยามันก็ผิดปกติเลยเหรอ
ก็คือเราแสดงความมารยาทไม่ให้เขาเจอกันดีกว่า
ยังเป็น
แต่ไม่มีใครมีปัญหากับใครค่ะ
ยังเป็นสาวหล่อเหมือนเดิมไหมคะ
คะ
สาวหล่อเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมค่ะ
เอ อเรา move on เร็วไปหรือเปล่าเขามันคือยังไง
คือโมไม่ได้ move on เร็วหรอก แต่โมแค่ยอมรับความจริงอะไรได้ง่าย แล้วพอดีคนเนี้ยโมเจอในกองถ่ายพอดีเขาเป็นผู้ช่วยผู้กำกับอยู่ในกองแม่เบี้ยนี่แหละ ก็เลย
รักเกิดในกองถ่ายเหรอ
เขาจีบฉันเขาจีบฉัน
เขาจีบเหรอรักเกิดในกองถ่ายใช่ไหม
เขาจีบ คะ
รักเกิดในกองถ่ายใช่ไหม
ประมาณนั้น แต่ว่าเขาจีบฉัน ฉันไม่ได้เข้าหาก่อน
ไม่แล้วเขาเขารู้ได้ไงว่าเราโสดแล้วเราเลิกกับพลอยแล้วถึงจะกล้ามาจีบเรา
เขาบอกว่าเขาอะคอยดูไอจีเราตลอดเวลา
อ๋อเขาเล็งเราไว้แล้ว
ตอนที่เขารู้ว่าเรายังไม่เลิกกับพลอยเขาก็ไม่เข้ามา เขาว่าอย่างนี้ค่ะ
อันนี้คือกองถ่ายเรื่องอะไรแม่เบี้ย เป็นเพื่อนผู้กำกับถูกไหม
ช่วยผู้กำกับ
อ๋อ ช่วยเลย
เออ
อ๋อ
ไม่คิด ยังไม่คิด ยังไม่คิดค่ะ
แล้วคนนี้ทำไมเราถึงเปิดใจแบบว่าเออคบกับเขาต่อเลยละกันไม่พักละ
เขาเป็นคนดี เป็นคนทำงาน เป็นคนขยัน ซึ่งพูดคุยกันแล้ว passion อุ้ยโทษค่ะ passion มันเข้ากันง่าย แล้วก็นิสัยต่างๆ อะไรอยู่ด้วยกัน โมคบเข้ามาปีกว่าโมยังไม่เคยทะเลาะกับเขาเลย
เอาอย่างตอนที่เขาเป็นผู้ช่วยกำกับมันมีปัญหากับการที่กับ acting เรามา
ไม่มี ไม่มีเป็นอย่างนี้คือโมจะบอกเขาเลยว่า ถ้าเกิดว่าจะคุยกับเรา แล้วรับงานละคร ไม่มีเวลาว่างเผื่อเรา ก็คือเลิกกันเลย มันไม่ได้ไง
เออ
แต่พอดีว่าเขาจัดการบริหารของเขาได้ก็เลยโอเค
แต่ว่าอย่างบทบาทของโมที่จะต้องมีแบบว่า love scene หรือว่ามีแบบ
เซ็กซี
เซ็กซี่อะไรเงี้ยเขาก็ไม่ติด
่
อย่างแม่เบี้ยตอนที่โมเล่นน่ะ เขาก็เป็นคนบีฟ ก็ไม่ติดค่ะ เขาแยกแยะได้
อ๋อเป็นคนเป็นคนออก acting ให้เราว่าต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้เลยเหรอ
ประมาณนั้นเขาเป็นคนบีฟไงเป็นผู้ช่วย
<laughs>
แต่ว่าเขาชอบเขาชอบเราที่ character โอ๊ยสวย
มันก็ส่งจริงอ่ะ
เขาชอบเขาชอบเราที่ character เราด้วยถูกไหมความเซ็กซี่ของเราเคยถามเขาไหมเขาชอบเราเพราะอะไร
นั่นน่ะสิ
เอ้า เอ้า
เขาบอกเขาบอกแค่ว่า ชอบเพราะอะไรอ่ะเดี๋ยวนะ เขาก็เอออะไรอย่างนั้นไป
นี่เหรอคนนี้เหรอ คนนี้เหรอ
โยนโยนไม่ต้องหันกล้อง
เสียใจเหรอ
ไม่ไม่
นั่นมือนะ มือมือนั่นมือเหรอ
ไม่ต้องหันกล้อง หันมาทางนี้ก่อน
ก็เมื่อกี้ถามว่าชอบเพราะอะไรเขาตอบว่าอะไรอ่ะ
ฉันสวยอะ ฉันเป็นคนดีนะ ฉันเป็นคนดี
กับกับความรักครั้งนี้โมคาดหวังไว้ยังไงบ้าง
ก็บอกเขาไว้ว่าถ้าเกิดว่าเรา
เขาไม่ได้ยินเขาไม่ได้ยิน
เคยบอกเขาแล้วว่าถ้าเกิดเราคบกันแล้ววันหนึ่งต้องเลิกกัน ก็คือจะไม่คบใครแล้ว คราวนี้โมจะคุยไปเรื่อยแล้ว
อ๋อ
ไม่คบเป็นแฟนแล้วไม่เอาแล้ว
อ่ะทำไมอ่ะ
แก่แล้วพี่
ก็เพียงใจ
อายุเยอะแล้ว ถ้าเกิดเราเจอคนที่อยู่กับเราไม่ได้แล้ว จริง ๆ ก็คือไม่เอาแล้ว อยู่กับเพื่อนอยู่กับพี่กับน้องก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วพอบอกเขาไปนี้เขาว่ายังไง
ฮะ
เขาว่ายังไงพอเราบอกเจตจำนงกันไป
เขาบอกว่าโอ๊ยเหตุการณ์แบบนั้นไม่เกิดขึ้นกับชีวิตโมหรอก
มันอยู่ใน YouTube นะ อันนี้มันอยู่ใน YouTube นะที่เราพูดเนี่ย
อะไรนะ
ที่เราพูดเนี่ยมันอยู่ใน YouTube นะ
ได้ได้ได้
โมขออนุญาตถามนะ
ได้ได้เจอแม่แล้ว
เออ
เจอแม่แล้วด้วยเหรอเออ
เออเออควรแล้ว เออขออนุญาตถามผมเราเป็นอะไรนะสะบัดเราเป็นอะไร
เป็นคนสวย
จบไหมมึงจบไหมมึงจบไหม
อ่ะอย่างเรื่องแต่งงานอะไรเงี้ยถ้าวันหนึ่งมันลงล็อกแล้วเขาใช่จริงๆเงี้ยโมคิดจะอยากแบบแต่งงานแบบ
โอ้ย
อันนี้คือแฟนคนสุดท้ายใช่ไหมเราอยากแต่งงานเลยนะ
เออ
โมจะต้องให้ที่บ้านยอมรับให้ได้ทุกคนถึงจะแต่ง ไม่งั้นไม่แต่ง
อ่ะแล้วแม่เราว่ายังไงบอกว่าเจอแม่แล้วไง
คุณแม่ก็เจอแบบ คือช่วงนี้มันเป็นโควิดอ่ะ คุณแม่ก็ไม่ค่อยให้ใครเข้าบ้าน แต่ก็มีมีมาหน้าบ้าน ก็รู้ว่าไปถ่ายรายการด้วยกัน รู้ว่าไปไหนมาไหนด้วยกันเท่าเท่านั้นค่ะ แต่ว่ามันอยู่ในสถานการณ์ช่วงนี้เนาะ มันก็ลำบากนิดนึงเข้าใจ
เคยคิดไหมว่าเนี่ยคือแฟนคนสุดท้ายของเราที่เราพูดไว้เราอยากแต่งงานนะถ้ามันจะชีวิต
ก็ถ้าเลิกคนนี้ก็คือ ไปเรื่อยแล้วไม่พบแล้ว
อย่างโมเรื่องพวกแบบกฎหมายที่เขาจะมีการแบบว่ากำลังตอนนี้กำลังจะมีการพิจารณาใหม่สมรสเท่าเทียมอะไรอย่างเงี้ยโมโมได้ติดตามบ้างไหมลูกว่าแบบว่าเออถ้าสมมติว่ามันเป็นไปได้เรื่องด้านกฎหมายเราก็ถ้าเราก็อยากใช้สิทธิ์ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
สมรสสมรสสมรส
เรื่องทะเบียนสมรสไม่ได้ติดตาม แต่ว่าเรื่องเรื่องที่โมติดตามคือเรื่องการมีบุตร
อืม
ท้องเอง
อ่า
ลูกเกิดมาอย่างถูกกฎหมาย อันนั้นเอา แต่ว่าทะเบียนก็
เฉย
แสดงว่าในอนาคตโมก็อยากมีเนาะมีลูก
ใช่ถ้าเกิดว่าการมีลูกบุญธรรมโดยที่ผสมเองแล้วเราท้องเองหรืออะไรมันถูกกฎหมายขึ้นมาจะทำเลยค่ะ มีเลย
เราเล็งไว้ไหมว่าพ่อพ่อพ่อพันธุ์ของเราจะเป็นชาติไหนชาติไทยหรือชาติอะไร
ก็ถ้าลงหลักปักฐานแล้วเราก็เอาน้ำเชื้อฝั่งบ้านแฟนซะก็จบ
อ๋อเหรอ
อ่าไม่ต้องซื้อ
อ้าวแล้วใครท้องอ่ะเขาหรือเราจะท้อง
ฉันท้องไงก็เอาฝั่งเอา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 น้ำเชื้อฝั่งบ้านเขาเอาไข่เราไง
อ่า อ๋อ
อ่า
ไม่แต่ว่าด้วยอายุอานามอะไรเงี้ยเรามีการเช็คกับคุณหมอไหมว่า
ปีหน้าปีหน้าฝากไข่แล้ว
ร่างกายเราพร้อม อ๋อ
ฝากไว้ก่อน
เขารู้เขารู้ไหมเนี่ยสิ่งที่เราพูดมาว่าเราจะฝากไข่
เขารู้เขาเป็นคนจ่ายเงิน
คนดีอย่างนี้เหรอ
แม่ แสดงว่า โมปีหน้าคือจอง
สวยอีกแล้ว
ปีหน้าคือจองคิวฝากไข่แล้ว
จองแล้วคุยกับโรงพยาบาลพระรามเก้าเรียบร้อยแล้ว
เออไม่แล้วอันนี้คือค่านอกจากค่าใช้จ่ายแล้วอะไรเงี้ยความพร้อมของเราคุณหมอมีให้เราเตรียมตัวยังไงบ้างลูก
ก็เดี๋ยวต้องไปเช็คร่างกายต้นปีหน้าอีกทีนึงอะค่ะ แล้วก็ดูสภาพร่างกายอีกทีตอนนั้นเพราะโมเป็นช็อกโกแลตซีสต์ด้วย
แสดงว่าโมวางแผนไว้แล้วว่าจะมีอายุเท่านี้เท่านี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
กะว่าไม่เกินสามแปดแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นโมดูกฎหมายด้วย ไม่ไม่อยากให้เกิดมาแล้วแบบ
อ่า มีปัญหา
กฎหมายไม่รองรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้ามีไม่ได้ก็ก็ไม่ซีเรียสถ้ากฎหมายบ้านเราไม่รองรับนะคะ
โมอยากฝากบอกอะไรถึงคนดูไหมที่เขาแบบตอนเนี้ยหลายคนอิจฉาเราแล้วว่าแบบโมสวยเหลือเกิน
สวย สะบัดผมอีกที
ไม่
สะบัดผมหน่อยทีนึง
สะบัดผมหน่อยเราสวย
เออ
<laughs> คืออย่างนี้ค่ะ โมบอกแค่ว่าคือจริงๆอ่ะ คนเรามันก็ไม่ได้เจอความรักที่สวยงามเสมอไปหรอก ก็ถ้าตอนนี้มันเป็นโอกาสของโมก็ให้โมได้เจอบ้างเออ
อ่า
ก็แค่นั้นอะไร ถ้าโมเจอความรักที่ดีโมหยุดตั้งนานแล้ว
เออ
โมไม่เลิกหรอกอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วกับคนนี้ล่ะคะ
ก็ดีตอนนี้ดี อ่า ถ้าอนาคตเขาดีเดี๋ยวว่ากัน
อ่า
เอ
แต่เขาก็ดีเนอะดูเขายิ้มตลอดเลยอะ
อ น่ารักเราเป็นลูกครึ่งฮ่องกงไทย
ไม่แต่ว่า แต่ว่าเขานิสัยรวยใช่ไหม
อะไรนะ
นิสัยรวย
ก็ไม่ขนาดนั้น
เรามีพิรุธแล้ว
เออ ฉันไม่ชอบคนรวยปกติฉันมีแฟนฉันเป็นคนเปย์
อ๋อ
เออ